วันนี้ร้าน TJ-CLUB แต่งรถนะครับ นำเสนอ รถที่มี กระแสแรงมากนะครับในปี 2564 ครับปีที่แล้วนะครับ ORAGoodcat น้องแมวเหมียวนะครับวันนี้ทีมฟ้านะครับกับทีมขาวมาแล้วนะครับ ติดประตูท้ายไฟฟ้า ORAGoodcat นะครับ ติดตั้งติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวมาชมสาธิตการทำงานของประตูท้ายไฟฟ้าเริ่มจากตัวของ kick sensor นะครับ ตำแหน่งการวางเนี่ยเลือกได้ว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาตามความถนัดของลูกค้านะครับแต่มาตรฐานคืออยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็สวิตช์คอนโซลด้านท้ายประตูด้านท้ายนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ มีครบจบที่เรานะครับพร้อมถาดท้าย ORAGoodcat นะครับก็มาแล้วพรม VIP นะครับก็มาแล้วนะครับ เดือนหน้านะฮะสเกิร์ตรอบคันของ ORAGoodcat ก็จะมาด้วยเหมือนกันนะครับจากร้าน TJ-CLUB แต่งรถนะครับสนใจติดตั้งติดต่อสอบถามนะครับ 090-9546999 นะครับหรือ 090-7885999 นะครับร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการทุกสีนะครับทีมไหนมาก็รับหมดนะครับราคาพิเศษนะครับเพียง 1% จากราคาตัวรถเท่านั้นนะครับถูกมากๆแบบนี้ต้อง TJ-CLUB แต่งรถนะครับขอบพระคุณครับ